สวัสดีครับเพื่อนนนท์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook แล้วก็ทุกแอปพลิเคชันที่ผมจะลงนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดมีดแลนนะครับเก้าหนึ่งสามนะ เป็นตัวสีดำแบบนี้นะครับ อันนี้ของผมเองนะ เดี๋ยวผมจะแกะเลยนะครับผมเอาแบบว่ารีวิวรวบรัด ก็คือแลนตัวนี้นะครับ จะเป็นใบดำเป็นระบบ frame lock นะครับผม นี่นะ เป็นระบบ frame lock เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างของใหม่กับของเก่า อันนี้ของใหม่นะครับ ส่วนอันนี้ของเก่าของผมเอง ของผมเองจะผ่านการใช้งานนะครับ เปลี่ยนในตัวกิฟเน็บกางเกงมาครับ อันนี้สั่งมาต่างหากนะครับ ส่วนด้ามใหม่จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ดูความด้ามใหม่ ระบบ frame lock นะครับผม แล้วก็ตัวเหล็กนะครับ สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับเวลารับมันจะรับง่ายกว่า ดี ทู นะครับ มันจะรับง่ายกว่าตัวนี้นะ อันนี้ตัวที่ผมพกติดตัวตลอดนะครับ มันจะรับง่ายกว่าตัวนี้ นี่ผมเคลือบน้ำมัน น้ำมันกันสนิมไว้นะครับ นี่นะของเพื่อนนนท์ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวกิฟ กิฟตัวนี้นะครับ ตัวเปิดเร็วให้เพื่อนเลยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ไปเลย เดี๋ยวจะใส่ให้เลยนะเพื่อนนะ นี่นะ เตรียมไว้หมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวถักสาย lanyard ให้เพราะตรงนี้มันจะเป็นรูร้อย lanyard นะครับ ใบมีดคมกริบจากโรงงานนะครับผม ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ คนไหนสนใจก็ลอง inbox ถามผมได้นะ ตัวเดียวจบนะครับสำหรับงบไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับผม ไม่เกิน หนึ่งพัน ประมาณเนี้ย สวยๆ ส่วนตัวนี้ของผมผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็จัดให้เพื่อนนนท์นะ ก็เห็นเพื่อนนนท์บอกว่าเล่มนี้จะเป็นเล่มสุดท้ายแล้วใช่ปะไอตัวไอตัวนี้มันจะเป็นตัวมากับตัวนี้นะ แต่ผมจะเปลี่ยนในตัวแหวนให้เพื่อมันจะได้ล็อกใบมีดได้ง่ายกระชับมากขึ้นนะเพื่อนนะ ไอตัวนี้ผมถือว่าเป็นอะไหล่เสริมให้เพื่อนไปแล้วกันนะ ผมใส่ไปให้ในในซองถุงแพ็คนี้นะ แล้วก็
ไป
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปให้เลยนะครับผมใส่ไปให้เลยเพื่อน เวลาเพื่อนจะใช้งงใช้งานจะได้นี่นะครับ ใครที่แบบว่างบไม่เยอะหรืออะไรแบบเนี้ย ผมก็แนะนำให้ใช้ตัวเนี้ยแหละ จะได้ไม่ต้องเสียหลายต่อนะครับสำหรับคนที่นี่ เพราะว่าส่วนตัวผมก็พกไว้ใช้ทำงานนะครับ แล้วก็มันเป็นมีดเกี่ยวกับพวกการต่อสู้ได้ด้วยนะครับผมแต่ส่วนตัวผมพกไว้ใช้ไว้ใช้งานนะครับ ไว้ใช้ ไว้ใช้ปาดกล่องปาดอะไรแบบนี้นะครับผม นี่นะผมใส่ไปให้เพื่อนเลยนะเพื่อนจะได้ไม่ต้องมานั่งไอ้นี่ อ่ะเพื่อนดูนะครับ เวลาเปิดปิดมันจะง่ายขึ้น ไว้เกี่ยวกางเกง หยิบจับได้ถนัดกระชับ แล้วก็เดี๋ยว ห้อยสาย lanyard ไปให้เลย ร้อยสาย lanyard ให้เลยนะครับเพื่อน ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับคนไหนสนใจมีดพับนะครับลองสอบถามผมได้ อย่างน้อยก็พกไว้ติดติดตัวนะครับส่วนตัวเหมือนคนชอบมีดพับอยู่แล้ว เดี๋ยวผมมานั่งร้อยสาย lanyard ให้ดีกว่าวิดีโอจบประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคเอาแบบสั้นๆง่ายๆ ก็จัดให้เพื่อนครับเดี๋ยวรอรับสินค้าจากผมได้เลยนะครับ จัดให้ตามสั่งเพื่อน อันนี้มันเป็นคลิปเก่าส่วนอันนี้คลิปใหม่ที่ผมสั่งทำมาให้ดูชัดๆ แล้วก็ตัวคลิปเหน็บเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้สองทางนะเราจะเปลี่ยนมาใส่ด้านขวาก็ได้ด้านซ้ายก็ได้นะครับสำหรับคนถนัดมือซ้ายหรือมือขวา นะครับ ระบบก็เป็น frame lock นะ ระบบเป็น frame lock frame lock ก็หมายถึงว่านี่ ตัวด้ามมัน นี่นะครับ frame lock ก็ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ครับไม่เกินห้านาทีขอบคุณเพื่อนนนท์มากครับเดี๋ยวผมร้อยสาย lanyard แล้วก็รีบเอาของส่งให้เลยเพื่อนขอบคุณมากครับ